วันที่ 16 กันยายน 2566 ดาวเด่นคืออังคารเลข 3 อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ พบกับซินแสมังกรธนากร ตันอาวัชนการอีกแล้ว แต่งชุดจีนแต่มาพูดถึงดาวไทย ไม่ว่าครับ เพราะผมก็เคยเรียนมาแล้ว ก็นำความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขมาอธิบายกัน วันนี้ 16 กันยา 2566 ถึงไม่ใช่วันนี้แต่วันที่ 16 กันยา ก็จะมีกลุ่มดาวทั้งหมดที่วิ่งวนเวียนอยู่ จะเป็นอะไรบ้างแล้วแต่เราลองมาจับกันดูครับ ผมดูดาวอังคารยังโดดเด่นอยู่ครับ ดาวอังคารคือความแข็งขันขยัน ทหารยังฮึ่มฮึ่มฮึ่มอยู่ อันนั้นวางดาวอังคารเลข 3 ไว้ก่อน ดาวราหู คือเขาเรียกว่าเป็นโจร แต่เป็นโดดเด่น โจรที่มีชิงไหวชิงพลิบนะนี่คดีดาวราหู ดาวเลข 8 ก็ไม่น้อย ดาวพระก็ยังอยู่ครับ คือกลุ่มดาวใหญ่ทั้งนั้น ดาวพฤหัสเนี่ย มันก็ยังไม่ไปไหนก็วนเวียนให้เห็นอยู่นะครับฉะนั้นผมว่าไม่ทำให้มันไปไหนจับมาร้อยกันเลยดีไหมครับ วันที่ 16 กันยายน 2566 ดาวเด่นคืออังคารเลข 3 ดาวรองคือราหูเลข 8 ดาวพฤหัสคือเลข 5 ก็ยังอยู่สรุป 3 8 5 ให้รวยกันทุกคนนะครับ โชคดีครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ